น้ำแข็ง AF เผย 3 ปัญหาในธุรกิจหลังถูกรวมตัวแฉ กลายเป็นดราม่าสะเทือนวงการบันเทิงเมื่อน้ำแข็ง AF7 ถูกกลุ่มผู้เสียหายหลายรายออกมาแฉว่าหลอกลงทุนและสั่งกินก๋วยเตี๋ยว เลอรส รวมมูลค่าความเสียหายกว่า 50 ล้านบาท ล่าสุดน้ำแข็ง AF7 นั้นก็มาพร้อมทนายแชมป์ทนายส่วนตัวได้มาเปิดใจในรายการโหนกระแส พร้อมเผชิญหน้ากับคู่กรณีและชี้แจงถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในธุรกิจของภรรยา คุณเอย น้ำแข็งเผยว่าธุรกิจดังกล่าวภรรยาทำมากว่า 6-7 ปี ส่วนตนเพิ่งเข้ามาช่วยบริหารได้ราวปีกว่า ก่อนพบปัญหาสะสม 3 เรื่องใหญ่คือ 1. สภาพคล่องทางการเงินและการบริหารผิดพลาด 2. การทุจริตภายในบริษัท 3. ปัญหาการบริหารของภรรยาเอง เจ้าตัวนั้นยอมรับว่าภรรยาเป็นคนสร้างแบรนด์และคิดสูตร แต่มีจุดอ่อนเรื่องการบริหาร เพราะทั้งใจอ่อนและใจร้อน เช่น ยอมขายสินค้าให้ดีลเลอร์ในราคาต่ำกว่าทุน เพราะกลัวลูกค้าไม่กลับมา สุดท้ายกลับถูกนำไปตัดราคากันเองจนตลาดพัง พร้อมรับปากจะเคลียร์หนี้ทั้งหมดให้ภายใน 2-3 ปี แต่วอนคู่กรณีอย่าดิสเครดิต หรือทำลายช่องทางทำธุรกิจ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ